บ้านสวนแยม ฐปณีย์อยู่กับลูกสาวและครอบครัว เรียกได้ว่าหากพูดถึงนักข่าวสาวระดับต้นๆของเมืองไทยแน่นอนว่าหลายๆคนคงต้องนึกถึงเธอคนนี้อย่างแน่นอน นั่นก็คือสาวแยม ฐปณีย์ เอียดศรีชัย ปัจจุบันอายุ 45 ปีเป็นผู้ประกาศข่าวภาคสนามและพิธีกร เธอมีชื่อเสียงจากรายการข่าวสามมิติ ทางช่อง 3 ปัจจุบันฐปณีย์ทำข่าวบนสื่อออนไลน์ บนเพจ Facebook และ YouTube ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2562 โดยนำเสนอเรื่องปัญหาอื่นของสังคมที่สื่อหลักๆไม่พูดถึง โดยก่อนหน้านี้เธอได้มีโอกาสออกมาเปิดใจและพูดถึงลูกสาวคนแรกในรายการดัง ใช่ค่ะ มีลูกที่รักมากด้วย เหมือนเป็นกับลูกของเรา คือต้องมานอนกับเรา อยู่กับเราเขาก็เรียกว่าแม่แยม เพราะเขาเรียกแม่แยมมาตั้งแต่เกิดเลย แยมก็ทำทุกอย่างในแบบที่แม่คนนึงทำให้เขา อย่างตื่นเช้ามาต้องไปส่งที่โรงเรียน แยมก็ไปส่งเขาเรียนตั้งแต่อนุบาลจนตอนนี้เขาเรียนมหาลัยแล้ว ส่วนในเรื่องของความรักของเธอนั้น เธอได้เปิดใจว่า ก็มีตอนเรียนมหาลัยมีแฟน แล้วก็เราก็ทำงานที่กรุงเทพ แล้วเราก็มาทำงานข่าวมันก็ไม่มีเวลา เพราะว่าเราทำงานไม่เป็นเวลาเราก็เสียใจนะคะ เขาเป็นคนบอกเลิกเรา แล้วเราก็ไปเจอเขา หลังจากเลิกกันแล้ว เหมือนในละครเลยค่ะ เขาเดินจับมือกับคนอื่น เราก็ร้องไห้ตลอดเวลา เหมือนเราเป็นนางเอก MV เลย นั่งรถเมล์ไปร้องไห้ไปแล้วก็นั่งเลยป้ายอีกด้วย เราก็พยายามทำงานเยอะๆ เพื่อให้ลืมเขา ทำงานอย่างหนักดื่มหนักจนกระเพาะเราทะลุต้องเข้าโรงพยาบาล อย่างไรก็ดีชีวิตของเธอตอนนี้ก็มีความสุขดีมากๆ โดยวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของสาวแยม ที่บอกเลยว่าอบอุ่นและน่าอยู่มากๆ ทั้งนี้เธอเองยังเคยโพสต์ข้อความระบุในภาพนั้นว่า ห้องสมุดบ้าน Home Library กับการเรียนออนไลน์ที่เพิ่งเริ่มเรียนออนไลน์มาระยะหนึ่ง ยังไม่ได้แสดงความยินดี อวยลูกออกสื่อเลย แม่แยมดีใจมาก ที่พี่ขิงเข้าเรียนมหาลัยแล้ว เป็นนักศึกษาคณะโบราณคดี สาขามนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยศิลปากร ยิ่งเห็นหลักสูตรพี่ขิงจะได้เรียนแล้ว หัวใจแม่แยมก็พองโต เพราะมันคืองานที่แม่แยมกำลังทำอยู่ โดยเฉพาะเรื่องความเป็นมนุษย์และชาติพันธุ์ เอาจริงตอนฟังที่พี่ขิงพูดถึงการเรียนโดยเล่าถึงสิ่งที่เห็นแม่แยมทำมาตลอด เราก็แอบปลื้มใจอยู่ไม่น้อย และบอกเลยว่าคลังความรู้ของขิงอยู่ตรงนี้หมดแล้ว ขอให้ลูกเรียนอย่างสนุกและมีความสุข และมีหนึ่งสิ่งที่แม่แยมดีใจคือห้องสมุดบ้าน Home Library ที่แม่แยมสะสมหนังสือไว้กำลังเป็นประโยชน์ต่อการเรียนของพี่ขิงและน้องว่านที่การเรียนออนไลน์ แม้จะค้นคว้าผ่าน e-library แต่การอ่านหนังสือจากเล่มมันก็น่าจะได้อะไรมากกว่า สะดวกกับการค้นคว้าเพราะแม่แยมมีหนังสือหลากหลาย การเมือง วรรณกรรม ประวัติศาสตร์ สังคม วัฒนธรรม และศิลปะ หนังสือนอกจากซื้อได้จากการไปงานต่างๆ ดีใจที่มีประโยชน์ เมื่อพี่ขิงต้องเขียนรายงาน เลยพากันมาเลือกหาหนังสือ หวังว่าจะมีคุณค่าต่อการเรียน รักลูกสาวแม่แยม สนับสนุน ให้ทุกบ้านทำมุมหนังสือที่สะสมไว้ เชื่อมั่นว่าจะมีประโยชน์ค่ะ ซึ่งนอกจากที่ชาวเน็ตจะนำทริคในการเรียนหนังสือไปใช้กับที่บ้านแล้ว ยังมีอีกหลายคนเข้ามาตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ลูกสาวฐปณีย์คนนี้น่ารักสมวัยมากๆ